สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวกบจิ๋วนะครับผมมันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยเนี่ยผมนี่กบจิ๋วนะครับผมนี่เป็นไงนี่กบจิ๋ว ข้างล่างเละมากนะครับผมนี่ ทุกคนเคยจำไอ้กล่องสุ่ม ตอนนี้ผม ประมาณกล่องสุ่มห้าบาทมั้งทุกคน ไม่ใช่ไอไม่ใช่กล่องกล่องสุ่มเงินนะผมกล่องสุ่มที่ที่ผมเคยรีวิวอ่ะ ก็คือมันไม่ใช่กล่องสุ่มเงิน ไม่ใช่กล่องสุ่มเงินที่ผมเคยรีวิวเมื่อสองสองสามวันก่อนนะผม เป็นกล่องสุ่มที่ผมรีวิวแบบว่า ไอ้กล่องกล่องเนี้ยผมยังเก็บไว้อยู่เลยแป๊บนึง เนี่ย เนี่ยกล่องเนี้ยเห็นปะที่ผมรีวิวอะทุกคนเราได้ตัวเนี้ยมานะครับผม แล้วก็มารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่กบจิ๋วเป็นไง นี่แต่ข้างล่างก็เละแล้วนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ